สวัสดีครับท่านผู้ชมและ FC พี่ๆน้องๆทุกๆท่านนะครับ วันนี้เราก็มาพบกันอีกเช่นเคยนะครับ หมากรุกไทยไก่เก้าฟ้านะครับ วันนี้ไก่เก้าฟ้าก็จะมาแนะแนวทางการไล่นะครับ เบี้ยหงายโคนเบี้ยหงายตรงมุมนะครับ บังคับจนหลังโคนแบบเป็นทีนะครับ จะดูยังไงว่าเป็นทีนะครับ ก็คือจังหวะสีขาวเดินเนี่ยแล้วโคนมาลุก จังหวะตาสีขาวเดินแล้วโคนลุกเนี่ยคือเป็นทีนะครับ เป็นที ก็ทำให้ <coughs> ถ้าเราเปิดโคนแล้วเปิดชักเบี้ยกลับมา ขุนดำจะออกมาดูกันว่าจะออกยังไงครับ เดินโคนขึ้นไปนะครับ หมดการทำจนนะครับ ขุนออกครับมันก็ไม่เข้าจังหวะทำจนนะครับ เห็นไหมครับว่าเขาออกแล้วเนี่ย ถ้าเรา ลุกเข้าไปครับ ขึ้นเราไม่ต้องการให้ออกไปนะครับเรามาดูกันครับ นะครับ แล้วถ้าแบบไม่เป็นทีล่ะ ไม่เป็นทีก็คือ อย่างนี้ครับนะครับขุนดำดังอยู่ในตำแหน่งนี้และโคนไม่ได้ลุกอันนี้ไม่เป็นทีคือ สามารถเดินโคนขึ้นไปได้เลย หมดการทำจนนะครับถอยขุนมาก็ชักเบี้ยนะครับ โคนลุก ลุกจนครับเห็นไหมครับ ลุกได้สองทางเลยนะครับ ลงมาก็ลุกจนนะครับ อันนี้ก็ คือเป็นโหมดการทำจนให้เรารู้ว่า ถ้าตาสีขาวเดินแล้วลุก เป็นทีนะครับ ถ้าไม่ได้ลุกคือไม่เป็นทีนะครับ เดินหมดทำการทำจนได้เลยนะครับเรามาดูครับหนีดีนะครับ ดำก็ต้องหนีดีด้วยนะครับ ได้14ทีนะครับ ฝ่ายไล่ก็15ทีจนนะครับ ครับเรามาดูกันครับ เริ่มต้นนะครับควรลุก1 2 3ฉีกออกไปนะครับ4 5นะครับ ติดครับ6ครับ7ครับ8นะครับ9ชักขุนกลับมาครับ10ครับดักไว้11ตาที่12นะครับไม่ลุกเลยเห็นไหมครับ ขึ้นเลยครับ12 13 14ลุก15ครับเห็นไหมครับหนีดีไล่ดีอยู่ที่15ตาจนนะครับ14หนี15ไล่นะครับ เรามาดูถ้าหนีไม่ดีแล้วครับ ลองหนีไม่ดีบ้างครับ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11อันนี้คือหนีไม่ดีอย่างมากครับตาที่11นะครับ เรามาดูต่อครับนะครับ ให้ดูหลายๆการหนีนะครับถ้าหนีไม่ดีแบบไหนบ้างนะครับ1 2 3 4 5ตาที่6ไม่ได้ลุกเลยเห็นไหมครับ6ครับ7 8 9 10 11นะครับกระต่ายตาที่11เหมือนกันนี่คือการหนีไม่ดีนะครับ ดังนั้นเวลาเราฝึกไล่ก็ต้องฝึกหนีด้วยนะครับ แล้วก็ฝึกไล่ด้วยเราจะได้2อย่างพร้อมกันนะครับ เรามาดูอีกรอบหนึ่งนะครับ หนีดีไล่ดีนะครับ15 ทีไล่14 ทีหนีนะครับลุก1 2ถอยคนกันมาครับ3ฉีกขุนออกไปครับ4ผูกไว้นะครับ5นะครับเขาจะออกนะครับ6หนีโคนครับ7ขยับขุนเข้าไปนะครับ ไปแนวนี้นะครับ8ครับ9ขยับขุนมา10ดักไว้11นะครับ ขึ้นมานะครับตาที่12ไม่ได้ลุกนะครับ12นะครับ13 14นะครับ ลุกจน15ก็สรุปว่ารูปนี้นะครับ15 ทีจนนะครับ15 ทีไล่นะครับก็ เอาไว้ฝึกนะครับเป็นแนวทางนะครับการฝึกไล่นะครับแล้วก็หนีในตัวนะครับพยายามหนีคนเดียวนะครับไล่คนเดียวนะครับ จะทำให้เราเก่งทั้งหนีทั้งไล่นะครับ ก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมหมากรุกไทยไก่เก้าฟ้านะครับฝากกดไลค์กดแชร์นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กันและกันนะครับ และพบกันใหม่นะครับ EP หน้านะครับ รูปไล่แบบอื่นนะครับ แล้วพบกันนะครับสวัสดีครับ